เสียงทุกเสียงของเราคนไทย เป็นศรัทธาหนึ่งเดียวของใจ ใจที่รักประชาธิปไตย
วันศุกร์ที่ สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
รวมกันเป็นพลังยิ่งใหญ่
เวลาแปดนาฬิกา เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี โดยนายอำพล ยุติโกมินทร์ ผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี จัดโครงการเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เลือกคนดีมีอุดมการณ์
ของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี
มีความสร้างสรรค์
โดยมีนายจิรติรามเนตร กรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี
จากหนึ่งเสียงรวมกันเป็นล้าน
นายวรวิทย์แก่นแก้วกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี
มารวมใจ กัน
หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครู
หลากสิทธิ์เราก็มีหลากเสี ยง ทุกเสียงก็มีความสำคัญ
โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีพนักงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี
อาจจะคิดแตกต่างกันไป
และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง
แต่เราก็เป็นคนไทยเหมือนกัน
สมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี
มา เถอะมามารวมหัวใจ
และนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ประจำปี
สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ณลานวัดสุวรรณภูมิ
เลือกคนที่รักเลือกคนที่ใช่
จนถึงวัดหอยโข่ง
ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง เลือกคนดีทำงานให้เทศบาล ตรวจสอบรายชื่อณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ รับบัตรเลือกตั้งสองใบ บัตรแรกเลือกนายกเทศมนตรี กาได้หนึ่งหมายเลข บัตรที่สองเลือกสมาชิกสภาเทศบาล กาได้ไม่เกินหกหมายเลข ตรวจสอบหน่วยเลือกตั้งได้ที่แอป Smart Vote หรือสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ มาเถอะมามารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา เลือกคนที่รักเลือกคนที่ใช่ ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา